โอไฮโอ วันนี้เราจะไปคุมาโมโตะกันค่ะ
หลังจากที่ EP 1 เราพาไปเที่ยวยูฟูอินมาแล้วนะคะ EP นี้เอ๋ยจะพาไปตะลุยกินที่ฮากาตะ และก็พาไปเที่ยวที่คุมาโมโตะกันค่ะ คลิปนี้จะมีร้านเด็ดอะไรบ้างรอติดตามกันได้เลยนะคะ หลังจากที่เรามาเช็คอินโรงแรมที่ฮากาตะเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะไปกินปิ้งย่างกัน แต่คือคนมันเยอะมากทุกคนเราเลยต้องมาหาร้านใหม่ ซึ่งอันนี้เป็นร้านที่เรา random เลยนะคะ แต่เป็น hidden gem สุดๆ เพราะว่ามันโคตรอร่อย ราคาดีแล้วก็วัตถุดิบดีมากๆอีกด้วยนะคะ ร้านนี้เขาจะมีกิมมิคให้เราหยิบตะเกียบพร้อมกับใบเซียมซีทุกคนมันลุ้นดีน่ารักมาก แล้วก็เซตนี้คืออร่อยมากๆทุกคนต้องสั่งเลยนะ มันอร่อยทุกคำจริงๆ ยิ่งกินยิ่งฟินอ่ะทุกคนแนะนำเลย
ร้านนี้นะคะ <laughs> บอก อร่อยมาก ตอนนี้เรากำลังจะไป Winter Market ที่ฮากาตะ Station กันนะคะ อันนี้เราเพิ่งออกจากโรงแรมมา ยังไม่ได้ถ่ายห้องให้ดูเลยไว้เดี๋ยว ระวังสะดุดนะคะอากาศ เดี๋ยวมาถ่ายให้ดูอีกที คือโรงแรมเราใกล้สถานีมากเลยเนาะ มาก <laughs> มันแบบราคาไม่ได้แรงนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้สถานีมากๆ มีของกินด้วย ใกล้ๆโรงแรมนะคะ จะมี Ringer Hut นะคะ แล้วก็ Family Mart โยชิโนยะก็มีเหมือนกัน แล้วก็อันนี้จะถึงสถานีแล้ว ต้นคริสต์มาสต้นแรกครับ น่ารักมาก ไฟเยอะมากเลย ตอนนี้เรามาต่อแถว hot chocolate นะคะ มันเป็นกิมมิคของงานมากๆ ที่เขาจะได้แก้วไปเลยทุกคน ไม่แน่ใจว่าเขาจะเปลี่ยนแก้วทุกปีหรือว่าแบบทุกสัปดาห์ให้สะสมนะ แต่น่ารักมาก ได้มาแล้ว Thank you hot chocolate
ทำไมอ่ะมันต่างกับที่อะไร
ผักกาด อร่อย ทุกคนใครมาช่วงหน้าหนาวนะคะ อย่าลืมมาที่ Christmas Market นะคะ ไปซื้อมาเพิ่มอีกแล้ว อันนี้เป็น corn soup นะคะ อร่อย
ที่กินซุปกระป๋อง
อันนี้ hot chocolate corn soup มา
และนี่ก็เป็นการมา Christmas market ครั้งแรกในชีวิตของเอ๋ยเลยนะคะ ทุกคนจะบอกว่าประทับใจมากๆ เพราะว่าส่วนตัวเป็นคนชอบเทศกาลคริสต์มาสอยู่แล้ว และบรรยากาศแสงสีเสียงคือมันฟินสุดๆไปเลยทุกคน และที่สำคัญอาหารอร่อยด้วยนะคะ เอ๋ยลองเป็น hot chocolate ชูโรสแล้วก็ตัวซุปข้าวโพดจะบอกว่าอร่อยทุกแบบเลยทุกคน และที่สำคัญฟุกุโอกะเขาจะมีให้สะสมแก้วด้วยนะคะ อย่างปีนี้ก็จะมีแก้วทั้งหมด 7 ลายนะคะ โดยแต่ละสถานที่ก็จะมีลายที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งเราก็ไปเก็บมาครบทุกที่เลยทุกคน แต่อันเนี้ยก็คือประทับใจมาก ใครมาหน้าหนาวแนะนำว่าต้องมาเลยนะคะ
วันนี้เราจะไปคุมาโมโตะกันค่ะ เราอยู่ข้างหลังโรงแรมนะคะ พาคุณแม่แล้วก็ป้าๆมาทานโยชิโนยะรองท้องก่อนที่จะไปขึ้นชินคันเซ็นรอบ 10:20 ซึ่งตอนนี้ประมาณ 9 โมงแล้ว เดี๋ยวเราเขาทานเสร็จแล้วก็จะมาพาไปดูรถไฟกันอีกทีหนึ่งเนาะ ปฏิบัติการชิมของ Family Mart นะคะ สาขานู้น number one ด้วยนะ จับใจความแค่นี้เลยทุกคน อร่อย นี่นะ เขาชื่อว่าโอไฮโอ น่าจะเป็นพุดดิ้งนมใช่ไหมผักกาด เพราะว่าผักกาดบอกว่ารสชาติแบบนมตะโกนออกมาเลย เนื้อเหมือนโยเกิร์ตเลยอะแบบเนื้อเนียนมากอะโอ้โห สุดจัด เหมือนวัวทั้งโลกอยู่ในนี้ <laughs> คือเมนูนี้นะคะ เป็นครีมชีส wrap in dry cold ham นะคะ เป็นแบบนี้ ถ้าเขาบอกว่ามันค่อนข้างเค็ม เค็มๆมันๆ อร่อย ก็ไปลองได้ อันนี้แนะนำผักกาดกินหมดแล้ว บอกอยากกินอีก ทันที ไปลองนะคะ ส่วนอันนี้ก็เลยเหมือนกัน ฮันนี่ลาเต้
แค่แป๊บเดียวก็ถึงเวลาเดินทางไปคุมาโมโตะกันแล้วค่ะ อันนี้เราจะนั่งรถไฟชินคันเซ็นไปนะคะ เราสามารถใช้ 3 Day Pass Northern Kyushu ที่เราซื้อไว้ ให้พนักงานจองที่นั่งทั้งไปและกลับให้เราได้เลยค่ะทุกคนไม่ต้องเสียเงินเพิ่มแล้วนะ
ตอนนี้เราถึงตรงทางเข้าปราสาทแล้วนะคะ ใบไม้เปลี่ยนสีสวยมาก อันนี้ก็คือเป็นเส้นที่แบบจะเดินเข้าปราสาท ส่วนโซนด้านหลังตรงนี้นะคะ เป็นประตูที่เขาจะแบบมีขายของกินก่อนทางเข้านะ ซึ่งส่วนใหญ่คนเขาก็จะมากินซูชิเนื้อม้ากัน เดี๋ยวขอคิดก่อนว่าจะลองไหม <laughs> แต่ใบไม้เปลี่ยนสีคือสวยมากๆอะ
ซึ่งด้านหลังที่เอ๋ยถ่ายมานะคะทุกคนก็คือจะเป็นเมืองจำลองยุคสมัยเอโดะค่ะ ซึ่งเขาจะมีร้านค้าขายของเยอะมาก อันนี้เราก็กำลังจะเดินเข้าไปในตัวปราสาทกันนะคะ ซึ่งจะเสียค่าเข้าประมาณ 800 เยนต่อคนค่ะ
เราซื้อตั๋วเข้ามาในปราสาทเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือจริงๆสามารถขึ้นลิฟต์มาได้เดินบนสกายวอล์กแบบนี้
ซึ่งปราสาทคุมาโมโตะนี้ขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งใน3สุดยอดปราสาทของประเทศญี่ปุ่น โดยปราสาทนี้นะคะจะไม่มีนินจาหรือว่านักรบเข้ามาโจมตีได้ เนื่องจากมีการออกแบบกำแพงหินให้มีความโค้งแล้วก็ชันทำให้นักรบจะต้องยอมแพ้ไปเลยค่ะ และอีกหนึ่งอย่างที่ขึ้นชื่อของเมืองนี้ก็คือเนื้อม้าค่ะทุกคน วันนี้เอ๋ยก็เลยจะมาลองกินซูชิเนื้อม้า
จัง โอเคหนึ่งค่ะ เหมือนแบบ เขาใส่ซอสมาให้มันแบบดับกลิ่นไปแล้วอะ อืม อืม ใครมาแล้วก็ต้องมาลองนะคะ
เดียน
ตัวทานอะไรคะ
อะไรเนาะคอกเกล็ดเนื้อปลาค่ะ
เออ เนื้อปลานะคะ
โอเคอยู่
โอเคอยู่ปะ
อร่อยค่ะ ราคาไม่แพง
ไปเดินต่อก่อนนะคะ หลายเปอร์เซ็นต์เลย อาริกาโตโกไซมัส
มันเขียว
เฮ้ยทำไมมันไม่เขียวอ่ะ
เค็มลงลิฟต์เลย
อืม โอ้เค็มลงลิ้น
ประกาศป้าขอชิม
อืมอร่อย กินเป็นหนอชาเขียวอ่ะ
อืม
ออกเดินทางไป Canal City นะคะ ดู map แล้วไปทางนี้ค่ะ อากาศเย็นไหมคะ
เย็นค่ะ
และเราก็เดินมาถึง Canal City แล้วค่ะ จะบอกว่าห้างมันใหญ่มาก มีหลาย building มากๆค่ะทุกคน คนไทยทุกคนต้องมาเลยนะคะ เพราะว่ามันมี shop เยอะมาก เดินครึ่งวันก็ยังไม่ทั่วเลย แต่วันนี้เอ๋ยจะพามากินเทมปุระกันค่ะ ชื่อว่าเทมปุระฮิราโอะอยู่ที่ชั้น 4 ของ Canal City นะคะ ที่ร้านเขาจะมีผักดองเมนไตโกะแล้วก็ชาอูหลงฟรีเติมได้ไม่อั้นค่ะ แต่วิธีการสั่งเทมปุระก็คือจะกดตู้ข้างหน้าร้านเป็นเซตๆนะคะทุกคนแล้วเขาจะมาเสิร์ฟให้เราทีละตัวแบบนี้เลย เขาทอดมาดีมากๆ แบบมันร้อนแล้วก็ไม่อมน้ำมันเลยทุกคน คือแนะนำจริงๆ ใครเป็นสายเทมปุระต้องมาลอง เอ่ยประทับใจมากร้านนี้
ไม่แห้งเลย ไก่เนื้อไม่แห้งเลย
และที่นี่เขาก็มีโชว์น้ำพุด้วยนะคะทุกคนยิ่งใหญ่อลังการมาก ระหว่างที่เอ๋ยรอทุกคนช้อปปิ้งก็มาแวะกินกงชากันค่ะ วันนี้ลองเป็นเมนู seasonal ของช่วงนี้เลย
ได้มานี้ค่ะ อันนี้เป็นเมนู seasonal ของเขานะคะ จำชื่อไม่ได้เพราะว่า สั่งอะไรไปไม่รู้อะเป็นสตรอเบอรี่ปั่น น่าอีสนะ เขาเขียนด้วยว่า thank you
แล้วคืนนี้เราก็มาซ้ำที่ Christmas Market Hakata Station อีกแล้วค่ะ เพราะว่าชอบมาก สำหรับ EP นี้ก็จบลงแล้วนะคะ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ EP หน้าเอ๋ยจะพาไปเที่ยววัดนันโซอินและตะลุยกินที่ไหน ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะ